ไม่ได้เป็นเพื่อนแบบสนิทนะคะแค่ไปรู้จักกันในวันนั้นแล้วก็เกิดเรื่องเลย ไม่ได้ให้เขาไปไม่ได้ทิ้งเขาท้ายก็คือหนูเดินไปถามเขาว่าจะไปหรอ
ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมเฝ้าจับตาอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของสมรักษ์คำสิงห์กับสาวอายุ 17 ปี ล่าสุดครับผู้ชมครับทางด้านกลุ่มเพื่อนของสาวอายุ 17 ปีก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองหลังถูกนำภาพไปโพสต์และก็แชร์บนโซเชียลครับจนทำให้คนเข้าใจผิดและนำภาพไปโพสต์จนเกิดความเสียหายซึ่งพูดในไลฟ์สดว่าตอนนี้ถูกสังคมด่าว่าทอดทิ้งเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนไม่รักเพื่อนไม่ห้ามเพื่อนซึ่งตนเองขออธิบายให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุนั้นเพิ่งรู้กับนางสาวเอนามสมมุติเป็นวันแรกโดยเป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มและเป็นคนบ้านเดียวกันกับนางสาวเอซึ่งได้ชักชวนกันมาเที่ยวและไม่รู้เรื่องมาก่อนและไม่ได้ชวนมาเที่ยวแต่อย่างใดในช่วงที่กินกันภายในร้านอยู่โต๊ะเที่ยวกันมีอยู่4คนซึ่งทุกคนก็สังสรรค์ดื่มกินกันตามปกติก่อนที่พวกตนจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินกลับมาพบว่านางสาวเออยู่ที่โต๊ะของนายสมรักแล้วจึงเข้าไปสอบถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่แต่นางสาวเอกลับไม่ตอบจึงพากันกลับไปที่โต๊ะกระทั่งร้านปิดพากันไปยืนรออยู่ที่หน้าร้านซึ่งตนเองเป็นคนที่เดินไปถามนางสาวเอว่าจะไปกับเขาจริงๆเหรอและก็ยังมีเพื่อนชายที่อาสาไปส่งกลับห้องพักโดยพาซ้อนกลับไปกับเพื่อนคนอื่นๆด้วยแต่นางสาวเอกลับชักสีหน้าไม่พอใจเพราะต้องการที่จะไปกับสมรักคำสิงห์
ออกมาพูดไม่ได้จะพูดพาดพิงถึงเขานะคะแค่จะออกมาปกป้องตัวเองทั้งสองคนค่ะ
ก็คือว่าเข้าไปในร้านก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะอยู่โต๊ะกัน4คนไปด้วยกัน4คนพวกหนูไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวทีนี้ก็ เริ่มเมาสงสัยเริ่มเมาแล้ว ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะก็เลยเห็นเขาอยู่โต๊ะที่เป็นข่าวอะค่ะแล้วหนูก็เลยเดินเข้าไปบอกเขาว่า เอาทำไมได้มาอยู่นี่เขาก็ไม่ได้พูดว่าอะไรเขาก็ยืนอยู่นั่นเพราะว่าพวกหนูอะก็เลยกลับโต๊ะไปอยู่โต๊ะตัวเองแต่ว่าเขาอะไม่มาอยู่โต๊ะเขาอยู่โต๊ะตรงนั้นน่ะตรงที่เป็นต้นเรื่องอะพอเวลาเลิกออกมาเขาออกมาบอกกับข่าวว่า เขามารอเพื่อนอยู่ข้างหน้าแล้วเขาไม่เห็นเพื่อนเลยสักคนทั้งที่เพื่อนอะยืนอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลย
หลังจากที่จบจากร้านก็ไม่ได้ติดต่อกันก็คือไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่แรกที่ไปร้านเลยค่ะไม่ได้เป็นเพื่อนแบบสนิทนะคะแค่ไปรู้จักกันในวันนั้นแล้วก็เกิดเรื่องเลย
ก็คือ หนูก็เพิ่งมารู้เรื่องตอนเช้าเหมือนกันค่ะว่าเกิดเรื่อง
ไม่17ทุกคนนะคะ สรุปไลฟ์ตรงนี้นะคะก็คือไม่ได้ให้เขาไปไม่ได้ทิ้งเขาท้ายก็คือหนูเดินไปถามเขาว่าจะไปหรอจะไปจริงๆหรอแล้วหนูก็ได้เดินไปรถของที่เขาจะไปค่ะหนูก็เดินไปมองเดินของหนูหนูก็จะกลับของหนูแล้วเขาก็ออกไปของเขาค่ะ
ทั้งนี้ครับกลุ่มเพื่อนยังพูดในไลฟ์สดอีกว่ายืนยันอีกครั้งว่าเพิ่งรู้จักกับนางสาวเอเป็นวันแรกและช่วงที่เข้าผับนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะเข้าไปได้ไม่ได้แต่ทุกคนเข้ามาในร้านได้และเที่ยวกันตามปกติและพวกตนก็ไม่ได้อายุ 17 ปีโดยในไลฟ์สดทั้งคู่ไม่ได้บอกอายุตัวเองพร้อมกันนี้ยังยืนยันอีกครั้งว่าขอให้ทุกคนที่นำภาพของพวกเราไปโพสต์ไปแชร์ต่อจนเกิดความเสียหายขอให้ลบและหยุดโพสต์หยุดแชร์หากไม่หยุดก็จะดำเนินการตามกฎหมายเช่นกัน